มามะ เดี๋ยวเราจะมาชมรูปนางดานของขบวนแห่นางดานหนึ่งเดียวของเมืองนครครับ นี่ครับข้างหลังเราคือรูปนางดาน รูปนี้คือพระอาทิตย์พระจันทร์ รูปนี้คือพระแม่ธรณี รูปนี้คือพระแม่คงคา แห่นางดาน พิธีพราหมณ์โบราณหนึ่งเดียวของเมืองนคร งานจะมีทุกวันสงกรานต์นะครับ